คำเตือน เรื่องราวทั้งหมดเขียนขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครทุกตัวเป็นการสมมุติขึ้นเพื่อความตื่นเต้น อาจจะมีประโยคการนำเสนอที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่คอยแนะนำ และอาจจะมีข้อผิดพลาดในการใช้ประโยคและภาษา แอดมินก็ขอโทษ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าประสบการณ์พรานป่า ตอนงูเหลือมต่อสู้กับเหล่าหมูป่า มารับฟังกันได้เลยครับผม การตามรอยของพรานป่านั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับวันนี้ พรานป่า ท่านได้บอกเล่าประสบการณ์ การติดตามรอยของเก้ง ท่านบอกกับผมว่าในวันนั้น ขณะที่ตามรอยก็เจอกับกองมูลของสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะถ่ายมูลกองเรี่ยราดพรานท่านบรรยายบรรยากาศรอบๆว่า มีต้นไม้ดิบแรง เช่นพวกต้นพยอม เต็ง ลัง ขณะนั้นอากาศยังไม่ร้อนมาก สายลมพัดวิววิว ดอกพยอมหล่นลงสู่พื้น ส่งกลิ่นหอมอบอวล มันเป็นสัญญาณของฤดูร้อน ซึ่งกำลังจะกล้ำกลายเข้ามาเยือนแล้ว พรานท่านบอกกับผมว่า ชาวบ้านป่า ชอบนำไม้เต็ง ไม้รัง แม้กระทั่งต้นพยอมนำมาทำเสาเรือน เพราะมันจะค่อนข้างที่จะทนทาน และจะมีคุณสมบัติผุช้ากว่าไม้อื่นๆ แต่ต้องรอให้มันแห้งเสียก่อน จะดีที่สุด พรานป่านั้น เดินดูรอยสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง และภาพที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่นก็คือ กระต่ายป่าหลายตัว กระโดดไปมา บางตัวมันก็เข้าไปหลบแถวแถวพุ่มไม้ บางตัวนั้นก็กระโดดขึ้นไปเกาะอยู่ตามโพรงไม้สำหรับกระต่ายป่าในสมัยนั้น ค่อนข้างที่จะหาได้ไม่ยากนัก พรานท่านบอกว่า เดินเข้าป่าไม่ลึกมาก ก็จะได้กระต่ายออกมาแล้ว ส่วนเมนูลาบกระต่ายจะเป็นที่ชื่นชอบมาก ถ้าได้ 40 ดีกรีสักจอก ก็ช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้น พรานป่าได้เล่าต่อว่า เหตุการณ์ในวันนั้น พวกท่านใช้ไม้ที่แหลมคม ยาวพอสมควร แล้วก็เดินดุ่มๆไปที่พุ่มไม้ กระต่ายป่ากระโดดไปมา พรานป่านั่งยองๆมองไปที่เป้าหมายไม่ถึงเสี้ยววินาทีไม้อันแหลมคมนั้นพุ่งตรงเข้าเป้าหมายเสียงดังชึกพรานท่านบอกกับผมว่าถ้าวันไหนไม่มีเนื้อให้กิน พวกท่านก็มีกระต่ายป่านี่แหละช่วยให้อยู่รอดในป่าได้พรานป่าได้เล่าต่อว่าในวันนั้นเดินผ่านทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มีเมฆกลุ่มใหญ่ลอยนิ่งๆบริเวณรอบๆนั้นมีรอยของสัตว์ป่าอีกชนิดหนึ่งพรานบอกว่าน่าจะเป็นหมูฝูง บางรอยก็เป็นรอยของกระทิง เดินตามรอยอยู่ทั้งวัน ได้แค่เพียงกระต่ายป่า จนบรรยากาศในช่วงเย็นๆมีลมพัดโบกหวิวไปมา พรานป่าบอกต่อว่าพวกท่านมุ่งหน้าไปที่ห้างเพราะถ้าขืนเดินทางต่อไปรับรองมืดกลางทางแน่ๆกองไฟได้ถูกก่อขึ้น เมนูอาหารของพรานป่าในวันนั้นคงจะหนีไม่พ้นลาบกระต่ายป่าตัวอ้วน ขณะที่พรานป่ากำลังพูดคุยกันอยู่ก็มีเสียงสัตว์ป่าคำรามขึ้นมาพร้อมกับเสียงแตกตื่นตกใจของเหล่าสัตว์เสียงนกเสียงหนู ร้องขานกันสนั่นดงเสียงวิ่งหนีของสัตว์ป่า พรานท่านบอกต่อว่าน่าจะเป็นหมูฝูง เสียงอึกทึกในป่าได้เริ่มขึ้น หลังจากก่อนหน้านั้นป่าได้เงียบสงบพรานท่านบอกว่าพวกท่านสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงได้วิ่งไปดูบริเวณนั้นก็มีหมูป่าลงมากินน้ำอยู่บ่อยๆและภาพที่เห็นด้านหน้าพรานป่า นั่นก็คือ หมูป่าแตกตื่นวิ่งหนีอย่างตนกพรานป่าไม่รอโอกาสให้หลุดลอย ค่อยๆแอบซุ่มเดินเป็ดเข้าไปกลิ่นของหมูป่าโชยมาเตะจมูกพรานท่านบอกว่า กลิ่นสาบสางของหมูป่านั้น มันสุดยอดจริงๆขนาดทากเองยังไม่กล้าที่จะเข้ากระโดดเกาะดูดเลือดหมูป่าเลยและเหตุการณ์ที่พรานป่าต้องตกตะลึง ในค่ำคืนนั้นก็คือ ภาพของหมูป่าตัวโต ได้ถูกงูเหลือมตัวมหึมากำลังรัดหมูป่ามันร้องอีดอย่างแรง จนทำให้พวกพรานป่านั่งตะลึงตกใจกับภาพนาทีที่งูเหลือม ค่อยๆบีบรัดและเขมือบเจ้าหมูป่าเข้าไปอย่างช้าๆแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นในตอนนั้นนั่นก็คือเจ้าหมูป่ามันยังไม่ยอมสิ้นใจมันกำลังรวบรวมพลังต่อสู้กับงูเหลือม ต่อสู้กันอยู่นานก็ยังไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะพรานท่านบอกว่าพวกท่านเองนั่งลุ้นกันจนไม่อยากหนีไปไหนแล้ว เสียงหมูร้องครางอี หายใจเสียงดังฟืดฟาด ความมืดไม่เป็นอุปสรรคในการดูของพรานป่า เพราะพรานป่าบอกว่าจะคอยจนกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะพ่ายแพ้และจะรอเป็นตะอยู่ คว้าพุงเพียวไปกิน การต่อสู้ของหมูป่ากับงูเหลือม เป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยาก งูเหลือมนั้นเริ่มขยับรัดหมูป่าแน่นขึ้น พรานป่าท่านหนึ่งก็ได้บอกว่า ศึกครั้งนี้น่าจะตกเป็นชัยชนะของเจ้างูเหลือมแล้ว แต่แม่เจ้า เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หมูป่าร้องอีดยาวๆ ซึ่งพรานท่านบอกว่ามันเป็นสัญญาณในการเรียกขอความช่วยเหลือจากหมูป่าตัวอื่นๆ และแล้วไม่ถึง1 นาที ก็มีเสียงแหวกป่า เข้ามาตรงจุดที่หมูป่าโดนงูเหลือมรัด ภาพหมูป่าเกือบ10 ตัว วิ่งเข้าจู่โจมงูเหลือม หมูป่าใช้เขี้ยวขวิดกลางลำตัวของงูเหลือม ร่างที่รัดหมูป่าอย่างแน่นในขณะนั้น ค่อยๆคลายออก จนหมูป่าคู่กรณี ได้หลุดออกมาจากเจ้างูเหลือม พวกหมูฝูง พุ่งเข้าขวิดลำตัวของงูเหลือมด้วยความโกรธ งูเหลือมเสียท่าให้กับหมูฝูงเสร็จแล้ว ความได้เปรียบก่อนหน้านั้นของงูเหลือม ไม่ได้การันตีชัยชนะได้ เสียงปืนได้ลั่น ปัง หมูฝูงแตกกระจายวิ่งหนีเข้าป่า แต่หมูป่าเคราะห์ร้ายตัวนี้ยังอึด มันมองหาศัตรูที่แอบซุ่มทำร้ายมัน มันหันมาทางพรานป่า แล้วก็วิ่งเข้าชนกลุ่มพรานป่า จนพรานป่าต้องลั่นไกอีกครั้งหนึ่ง ปัง และหลังจากนั้นก็สามารถจัดการเจ้าหมูป่าได้อย่างราบคาบ มันล้มตึง จนฝุ่นตลบไปหมด และในค่ำคืนนั้น พรานท่านบอกกับผมว่า ลาบกระต่าย ลาบหมูป่า พร้อม 40 ดีกรี ได้ถูกจัดวางไว้ตรงหน้า พรานป่านั่งเปิบข้าวกัน อย่างอร็ดอร่อยนั่นเอง